สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นานาสาระบันเทิงค่ะ เฉลยพระเอกชักกลางกองคือขุนชานนท์ ชักเพราะผีเข้าต้องเปลี่ยนนักแสดง เจ้าของค่ายหนังยอมรับเองว่าต้องเปลี่ยนตัวนักแสดงขุนชานนท์มาเป็นแจ็คแบล็คแจ็ค หลังมีข่าวเมาท์ดาราชักกลางกองถ่ายจนต้องเปลี่ยนตัว เจ้าตัวอ้างไม่ได้ป่วยแต่ผีเข้า ก่อนหน้านี้มีข่าวเมาท์ออกมาว่ามีพระเอกชื่อดังชักกลางกองถ่ายจนโดนปลด ตอนแรกทีมงานเข้าใจว่าเป็นปัญหาสุขภาพ แต่พอบอกว่าจะพาไปหาหมอก็ไม่ไป ล่าสุด 25 มีนาคม 2566 มีรายงานว่าในงานบวงสรวงภาพยนตร์เรื่อง ณ หน้าทอง เจ้าของค่ายหนังได้ออกมายอมรับว่าก่อนที่ทางค่ายจะได้แจ็คแบล็คแจ็คมาเล่นภาพยนตร์เรื่องนี้ก็ได้ขุนชานนท์ที่ตกลงรับเล่นเรื่องนี้ก่อน แต่ต่อมาพบว่าตอนอยู่ในกองถ่ายขุนชานนท์มีอาการตาลอยปากเบี้ยว ชักจนหงายท้อง ตอนแรกทีมงานเข้าใจว่าเป็นเรื่องสุขภาพ แต่พอคุยกันแล้วขุนกลับบอกว่าเหมือนโดนผีเข้า เราจึงติดต่อให้แจ็คมารับบทแทน ด้านแจ็คแบล็คแจ็คเผยว่า ตนและขุนเป็นเพื่อนกัน เรื่องอาการของขุนนั้นพอทราบแค่เบื้องต้น แต่ยังไม่ได้คุยกันและไม่รู้ว่าเขาพร้อมที่จะคุยไหม แต่ก็เป็นห่วงเขาเหมือนกัน ตนห่วงความรู้สึกเขา แต่เราก็ทำหน้าที่ของเรา เรื่องนี้มันเซนซิทีฟ แต่ก็ยังดีกว่าไม่ทำอะไรเลย ก่อนหน้านี้เพจดังได้ออกมาแฉพฤติกรรมของพระเอกดังที่ชอบชักกลางกองหนัง สร้างป่วยทิพย์ มาสาย หนักถึงขั้นเทกองทำเอาเหล่าทีมงานเอือมจนส่ายหน้า จนในที่สุดก็ถูกปลดแบบฟ้าผ่า โดยเพจเจ๊มอย 108 ได้ออกมาระบุว่า แล้วสิ่งที่กูคิดไว้ก็ใช่จริงด้วย พระเอกที่ชักกลางกองถ่ายหนัง จนทีมงานงงว่านี่โดนอาถรรพ์ของเข้าหรือของขาด ล่าสุดโดนปลดละเด้อ ตอนนั้นนึกว่าป่วยจะพาไปหาหมอก็ไม่ไป สุดท้าย เอ้า เทกองบ้าง มาสายบ้าง แต่ทีมงานดอนแคร์ค่ะ เพราะคิดจะปลดออกอยู่ละพ่อเอ้ย อุ๊ย สุดท้ายได้พระเอกจอมาเสียบเล่นหนังแทน แม้ลุคไม่ให้แต่ฮีใจสู้ เห็นว่าจะเปิดบวงสรวงเร็วๆ นี้แหละ ปักหมุดรอเลย ส่วนอีพระเอกชักเขาให้โอกาสแล้วไม่คว้าไว้ก็แล้วแต่ โดนเทแล้วปลดอีก เครดิตบุ้ง ไม่ต้องยืนในวงการละมั้ง หยอกหยอก แฮชแท็กอีพิมเมียทนายเจมส์ ขอขอบคุณแหล่งข่าวคมชัดลึกค่ะ
หากเพื่อนๆ ชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ หรือกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ